จ้า SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung ได้ปลามาแล้วจ้าเนาะเป็นปลาตะเพียนน้อยแต่ก้างมันหลายจ้ามื้อนี้กะสิฟักหมกแล้วจ้า ฟักมันก็สิฟักใส่เออหัวหอมใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดนะจ้า สับให้มันละเอียดฟักให้มันละเอียด จ้าตอนนี้ก็คือล้างเกล็ดขัวเกล็ดมันก่อนนะจ้าก่อนที่ได้นำไปฟักจ้า จ้าตอนนี้เขาก็สิได้เอาปลาฟักเนาะจ้าฟักให้มันมุนๆจ้า ล้างทำความสะอาดปลานะจ้า จ้าเนื้อปลาก็ละเอียดแล้วเนาะจ้าลองมือยายมือแตะดู อ่ามือแตะเบิ่งเนาะจ้า
ละเอียดแล้ว
มีละเอียดแล้วเนาะจ้าทีนี้เขาก็สิได้นำเนื้อปลาไปปรุงเนาะจ้า ไปใส่เครื่อง จ้าเครื่องปรุงที่สิใส่เนาะจ้ากะตะไคร้เนาะจ้ากับพริกสด อ่าจ้าพริกแดงสดเขาก็สิได้ตำใส่กันเนาะจ้าตำตะไคร้
อืมใส่น้อยมันมันค่อยสิบ่ฟู
ค่ะ จ้า อันนี้ก็ต้นหอมเนาะจ้าเขาจังสิซอยใส่หมกเนาะจ้า ซอยใส่ปลาที่เขาสับเตรียมไว้แล้ว จ้าอันนี้ก็คือเขาตำเครื่องเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นอาหารที่เฮ็ดกินกันง่ายๆเลยจ้ะมีปลาที่มีก้างเลยเขาก็สับเนาะค่ะเพื่ออ่าคนเฒ่าคนแก่เขากินจังสิบ่ได้ติดคอเนาะจ้า
มันก็จะปลาร้าใส่
เฮาก็สิได้ตำใส่กันเนาะจ้าพอตำปลาเอ่อใส่แต่เฮาคั่นมันสิบ่เข้ากันเนาะจ้าเฮาก็สิเอาเนื้อปลากับผักกับเครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้ตำเลยจ้าอันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้า จ้าอันนี้เฮาก็เริ่มปรุงแล้วเนาะจ้า มีน้ำปลาร้า กับผงนัวเนาะจ้า จ้าอันนี้ก็ใส่น้ำปลาร้านะจ้า จ้า จ้าเริ่มตำแล้วนะจ้านี่ก็ปรุงแล้ว หมกปลาขาวสับนะจ้า
ชิมก่อนจางชิม
จ้าชิมมึงแล้วจ้าชิม แตะซิมแล้วจ้า
ปลาร้า
แล้วก็ปลาร้านิดนึงค่ะใส่ปลาร้าจักหน่อยก่อน
อืมเสร็จแล้ว
จ้านี่ก็ปรุงรสชาติแซ่บแล้วเนาะจ้า กะสิเตรียมเอาไปตอกมาห่อหนึ่งเนาะจ้าห่อ ห่อเป็นหมกแล้วเขาก็สิได้เป็นหนึ่ง จ้าอันนี้ก็เป็นเอ่อเขาสิเตรียมห่อเนาะจ้าห่อหมกเพื่อที่จะนำไปนึ่ง
อืมมันจะมี
จ้าใส่หัวดึงเด้อจ้า จ้าอันนี้ก็ได้หนึ่งแล้วเด้อจ้า หนึ่งก็ใส่เวลาประมาณจากสามสิบสี่สิบสี่สิบนาทีจ้า ปลาสุก จ้า จ้าอันนี้หมกปลาตะเพียนสับของสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งเกษตรแล้วเด้อจ้า
หอมเลย
จ้า หอมเด้อค่ะหอม
มันก็ไม่แซ่บบ่
จ้าแซ่บบ่
แซ่บ
จ้า
มัน
จ้า
แซ่บดีแซ่บดี
นี่เนาะค่ะปลาที่มันเป็นก้างเขากับแปรรูปมาเปลี่ยนแบบนี้ละจ้าจังบ่เป็นอันตรายเนาะจ้าเนาะจังบ่ติดคอ
อืม แซ่บแล้ว หอม หอมหอม